ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเคอิโงะถือรูปหนึ่งใบตามหาพ่อของตัวเองจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั้งประเทศไทย หลายฝ่ายช่วยกันตามหาจนกระทั่งสุดท้ายทั้งสองก็ได้พบกันก็คือลูกชายเด็กชายเคอิโงะกับคุณพ่อ และเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วทั้งคู่ก็เคยมานั่งคุยกับผมอยู่ตรงนี้นะฮะในรายการของเรา วันนี้ผมอยากจะย้อนกลับไปให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพความประทับใจในวันนั้นอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม ปีมาแล้วครับ เชิญชมครับ
ยิ่งกว่านิยายคู่กรรมครับ เมื่อเด็กชายวัยเก้าขวบตามหาพ่อโดยการถือรูปพ่อยืนรอที่วัดแห่งหนึ่งและคอยถามผู้คนที่มาไหว้พระว่ารู้จักชายชาวญี่ปุ่นในรูปนี้หรือไม่ และในที่สุดเป็นผลครับ เมื่อวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาพ่อชาวญี่ปุ่นได้บินมาหาเคอิโงะถึงเมืองไทย รายการตีสิบได้เชิญคุณพ่อคัตสึมิและเคอิโงะมาบันทึกเทปสัมภาษณ์ในวันเดียวกันกับที่คุณคัตสึมิจะเดินทางกลับญี่ปุ่นในช่วงค่ำ
ผมก็อยากจะเอาลูกไปอยู่ด้วยเลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวก แล้วอีกอย่างภาษาไทยผมก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะคุยกับลูกไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่ในอนาคตผมจะเอาลูกไปอยู่ด้วยอย่างแน่นอน
เคโงะถ้าให้เคโงะไปอยู่กับพ่อที่ญี่ปุ่น กับให้พ่อมาอยู่กับเคโงะที่เมืองไทย จะอยากได้อย่างไหนมากกว่าครับ
อยากให้พ่อมาอยู่ที่เมืองไทยฮะ
อยากให้พ่อมาอยู่ที่เมืองไทย
ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวก็แวะไปฮะ ไปหาพ่อ ไปเที่ยวฮะ
อ๋อ คิดว่าจะไปเที่ยวแล้วเราต้องเรียนฝึกเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยไหมครับ
ไม่ต้องค่ะแค่เปิดค้นหานี่เดี๋ยวก็เจอแล้ว
ว้ายและแล้วก็ถึงช่วงเวลาแห่งการลาจาก เคอิโงะกอดและหอมพ่อแทนคำลา ส่วนพ่อก็สัญญาว่าจะกลับมาหาลูกอีกครั้งอย่างแน่นอน
และนั่นคือในรายการของเราเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว แต่ชีวิตของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆในวันนั้น วันนี้เธอเปลี่ยนไปเป็นสาวสวย เปลี่ยนไปเยอะมาก จนจำแทบไม่ได้ในระยะเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา ชีวิตของเธอและคุณพ่อเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เธอมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ เคอิโงะ ซาโตะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณอา
บ เปลี่ยนไปเยอะมาก <laughs> เป็นไง
เยอะใช่ไหมคะ
ดูตัวเองตะกี้นี้เนาะ เห็นน้ำตาซึมๆอยู่
ก็ ก็แบบซึ้งมันเป็นภาพที่ประทับใจแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเรา
อืม ยังจำความรู้สึกของวันนั้นได้ใช่ไหมที่มาออกรายการของเรา
ก็จำได้ค่ะ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างในชีวิตหนู
เอ่อ ตอนนั้นเจอกันอยู่กี่วันนะ
ก็เจอกันประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เอ่อ คุณพ่อก็บินกลับไป เอ่อหลังจากนั้นได้เจอกันอีกหรือเปล่า
ก็เจอกันทุกปีค่ะ ช่วง ม.ปลายนี้ไม่ค่อยได้เจอค่ะ แล้วก็โควิดนี้ไม่ได้เจอกันยาวเลย
อ๋อ
เพราะแบบขาดการติดต่อกันช่วงหนึ่งค่ะ
โอ้โอ้โอ้หลังจากคุณพ่อกลับไปเราอยู่กินยังไงล่ะครับเคโงะ
ก็ถามว่าออกข่าวปุ๊บชีวิตก็ดีขึ้นจากเดิมมากค่ะ แต่เราก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปใช่ไหมคะ ก็คือการเรียนค่ะ
อืม
หลังจากเจอพ่อแล้วเราทำเป้าหมายต่อไปก็คือการเรียนให้จบ
อื
แล้วทุกวันนี้หนูก็เรียนจบหนูก็ภูมิใจกับใบปริญญานี้ที่หนูได้มาค่ะ
ม จบคณะอะไรครับ
จบคณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาอนามัยชุมชนค่ะ
แต่ตอนนั้นก็คือคุณแม่ก็ไม่อยู่ถูกป่ะ
ไม่อยู่ค่ะ
คุณพ่อก็ไม่อยู่คุณพ่อก็ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเอ่อเราอยู่กับใครเราเด็กอายุไม่ถึงสิบขวบเนี่ย
ไม่อยู่ ตอนอยู่กับครอบครัวของฝั่งแม่ค่ะ ก็คือป้า พี่ป้าน้าอาค่ะ
อ๋ออยู่กับ ก็ก็ดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมโอเค
ก็ดูแลตัวเองทำขายของอะไรแบบเนี้ยส่งตัวเองเรียนค่ะ
เออ
มีอะไรก็ตอนเด็กๆก็คือทำหมด
คือคนนี้สู้ชีวิตจริงๆนะฮะเพื่อนบอกว่าสู้ทุกอย่างโดยเฉพาะตอนที่เรียนเอ่อตอนมหาวิทยาลัย
คือตอนมหาลัยเราก็มีแบบว่าได้เงิน support แบบจากตอนเด็กค่ะ
อ่า
แบบ
อ่า
เป็นทุนหนึ่งมาต่อการเรียนหนังสือของเราค่ะ
ตอนนั้นตอนที่เป็นข่าวตอนนั้นเห็นบอกว่าเอ่อได้รับเงินบริจาค
ค่ะจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง
ก็ได้มาเรียนค่ะ แต่มันก็ถามว่ามันพอไหมมันไม่พอค่ะ
อ่าฮะ
หลังจากที่มันไม่พอเราก็ต้องหาอาชีพเสริมงานเสริมเพิ่มค่ะ มันก็จำนวนไม่เยอะค่ะ
เอ่อซึ่งเราก็ก็เก็บเอาไว้
ก็เก็บเอาไว้เรียนของหนูอะค่ะ
อ่า
ตอนเด็กคิดว่ามันพอ แต่มาเรียนจริงๆแล้วมันไม่พอค่ะ
อืม
ใช่ สี่ปีมันก็ใช้เงินเยอะ
เออก็เหมือนว่าเงินนี้เอามาเริ่มใช้ตอนเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เงินนี้หนูตั้งเป้าหมายเลยว่าต้องเอามาเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเท่านั้นค่ะ
อ่าสุดยอด
เพราะว่าหนูรู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะพอ แต่ก็อย่างน้อยก็อาจจะช่วยได้บ้าง
คือตอนเด็กเราอาจจะอยู่น้อยกินน้อยนะความที่เป็นเด็กเอ่อค่าเหล่าเรียนก็อาจจะไม่ต้องอะไรมากเราเรียนโรงเรียนรัฐบาลแต่ที่จะต้องใช้ก็คือช่วงมหาวิทยาลัย
ไม่ได้แพงมากค่ะ ใช่ ใช้เยอะมาก
โอ้โอเคเลยเป็นการวางแผนของชีวิตเอาไว้ตั้งแต่ต้นได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยแล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยกี่ปีเอาหมดนะหมายหมายถึงเงินน่ะใช้
หมดก็ได้แค่สองปีค่ะ
สองโอ้สองปีก็เก่งแล้วเนาะ
ค่าหอค่ากินค่าอะไรอยู่ก็ใช้เงินนั้นก็แบบต้องคิด
เออ
ไตร่ตรองว่าเงินนี้ควรใช้ไม่ควรใช้อะค่ะ
เออ
เพราะมันมีค่าเทอมของหนูด้วย
ใช่ไงมันมีค่าเทอมค่าเรียนค่าหน่วยกิตค่าอะไรต่ออะไรมากมาย
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรหลังจากนั้นพอเงินหมดแล้วเราทำอะไร
เงินหมดก็ไปทำงานกลางคืน งานกลางคืนมาหนึ่งปีก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยได้ได้มาเรียนอีกต่อมาที่แบบต่อชีวิตมหาลัยได้อีกนิดนึง
คุณพ่อรู้ไหมวินาทีแรกที่คุณพ่อเห็น เคอิโงะว่าจากเด็กผู้ชาย แล้วกลับกลายเป็นสาวสวยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยตอนนั้นแน่นอนว่าคงจะคุยกันทางทางวิดีโอคอล
ทาง ทาง ไลน์ ค่ะ วิดีโอคอล
ทางอ่าทางไลน์คุณพ่อทำหน้าและเสียงยังไง
เขาก็ โอ้ แบบเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เหรอ อะไรเงี้ย แล้วเขาถาม เขาก็ยังงงกับเราว่าเราเป็นได้ไง
<laughs> เราเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ แต่เขายอมรับในสิ่งที่เราเลือกแล้วค่ะเขาโอเค
อืม
เขาแฮปปี แต่เขาก็บางทีเขาก็แอบสงสัย อะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ดีใจตรงที่พ่อหนูเข้าใจหนู ไม่ได้ถามอะไรนอกเหนือจากนั้นค่ะ แล้วหนูก็ส่งรูปหนูว่าหนูเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปให้เขาดูเรื่อยๆอย่างเงี้ย ว่าแล้วหนูจะทำอะไรหนูก็จะส่งไปให้เขาดูตลอด ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นหญิงตอนไหน
ตั้งแต่เรียนอนุบาลเลยค่ะ แต่เราไม่รู้แนวทางว่าการเป็นทานนั้นน่ะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ เราจะไปเปลี่ยนแปลงตรงจุดจุดไหนดีกว่า จนเราแบบเข้ามหาลัยเราได้เพื่อนได้เจอสังคมที่แบบกว้างขึ้น เออ เพื่อนบอกว่าเออเราแต่งหญิงรอดนะอะไรอย่างเงี้ย เออก็
แต่งรอดแต่งหญิงรอด
รอด <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่มาออกรายการของเราเมื่อสิบสามปีที่แล้วตอนนั้นเอ่อตอนนั้นก็
ก็รู้อยู่แล้วว่าโตขึ้นไปน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ มั่นใจว่ายังไงก็ต้องเป็นผู้หญิง
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แต่ ตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราอะเราก็ใช้ชีวิตแบบผู้ชายแบบ
เด็กผู้ชายทั่วๆไป
ปกติ ใช่ค่ะ
เออ
แบบไม่ค่อยกล้าแสดงจุดยืนในความแบบว่าตุ้งติ้งออกมาดีกว่า
อ่าอ่าอ่าความความที่เราก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วสังคมแถวที่นู่นเขาก็แบบบางทีก็ไม่แบบไม่ได้เปิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมก็เราไปดูดีกว่าดูภาพดีกว่าเราค่อยๆดูนะฮะดูว่าเคโงะจากสิบสามปีที่แล้วที่เราเห็นในรายการของเราแล้วเขาค่อยเปลี่ยนไปเป็นเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังไงบ้างไปดูพัฒนาความสวยให้ครับเชิญ เนี่ยฮะเริ่มก็เริ่ม เอ่ออ่าเริ่มหวานขาวขึ้นมาละเนาะ โอ้นะครับพอไว้ยาวก็เลยจะเป็นสาวขึ้นมาเลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเด็กชายเคโงะซาโตะอยู่
ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่เด็กชายแล้วตอนนี้ก็เป็นนายละ
<chuckles>
นะนายเคโงะซาโตะอันนี้คือชื่อตาม บัตรประชาชน
บัตรประชาชนเลยไม่ได้เปลี่ยนหนูรู้สึกภูมิใจในชื่อนี้ค่ะ
อืม
เพราะสร้างอะไรให้กับชีวิตหนูมามากมาย ความทรงจำต่างๆในวัยเด็ก มันอยู่ในชื่อนี้หมดเลย และโอกาสจากผู้ใหญ่
อืม
หรือว่าเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ชื่อนี้ค่ะ ก็เลยไม่เปลี่ยน
แล้วชื่อซากุระ มาจากไหนตอนตอนนี้คือทุกไม่ไม่รู้คนทั่วๆไปเพื่อนๆรู้จักเราในชื่ออะไรซากุระหรือเคโงะ
คำ ซากุระค่ะ ก็คือหนูนิยามมันขึ้นมาเอง เหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งดอกซากุระมันก็จะออกตามฤดูกาลค่ะ ก็เหมือนเราที่ เบ่งบานตามแบบฤดูกาล เหมือนเกิดใหม่อะค่ะ
อืมโอเค โอเค ก็มีความหมายชัดเจนแล้วก็มีความเป็นเอ่อญี่ปุ่น
ใช่ ใช่
ที่ที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือซากุระเนาะเคยมีความคิดที่อยากจะเป็นสาว เป็นผู้หญิงไม่ใช่สาวเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ตอนนี้เราก็เป็นผู้หญิงถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งจิตใจเราทั้งหน้าหน้าตารูปร่างเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงให้เป็นผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เราเลือกตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าเราจะเป็นผู้หญิงค่ะ แล้วเราเป็นแล้วเรามีความสุข เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวเรา เราก็โอเคกับมันค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เอ่อตอนนี้เพราะว่าเป็นดาว TikTok ด้วย
ค่ะ
เป็นดาว TikTok คนตามกันโอ้โหเป็นแสนเลย
ก็สร้างมาตอนสร้างมาตอนเรียนค่ะ
เออ
ใช่ เราอยากให้คนจำเราได้ เราอยากให้คนแบบว่าเห็นพัฒนาการของเราด้วย แล้วก็ให้แบบเราเป็นแบบแบบอย่างที่ดีด้วย แบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องที่เป็นทรานเหมือนกันค่ะ
โอเคทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยมีแฟนหรือยัง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ